สวัสดีครับคุณพี่ไดปองนะครับ วันนี้แวะเข้ามาอาบน้ำที่ร้านก่อนจะไปแคร์นะครับ ก็เลยจะมาอัดคลิป การตบ หรือสแมชของปิงปองครับ เสื้อ ค่ายนะครับ ค่าย ที ซี เอ กางเกงธรรมดา การตบทำแต้มของปิงปองนะครับ จะมีหลายแบบด้วยกันนะครับ ก็คือใช้กับลูกสูงๆเท่านั้นนะครับ ถ้าลูกไม่สูงใช้วิธี top หรือปาดหรือเขี่ยหรือว่า การตบวิธีหนึ่งครับ ตบ topspin นะตบลงไปข้างล่าง topspin นะ นะตบไปข้างหน้า แล้วก็ตบปาดนะครับสองซ้ายซ้าย ตบปาด แล้วก็ตบตัดนะครับ เนี่ยลูกสปินกลับหลัง เป็นอย่างนี้ครับ ตบตัด แล้วตบ back นะครับ ตบ back topspin ตบ back topspin ตบ back ปาด เวลาลูกสูงนะครับ back ปาด ตบ back ตัดครับ ในการ ฆ่าลูกสูง แต่ไม่ค่อยมีคนโยนให้เราครับ ถ้าไม่ใช่มือโยนคงไม่ค่อยมีคนโยนให้เราหรอกครับ ครับ กดพิเศษปิงปองครับ